มา วันนี้เรามาเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายสักหน่อย นี่ เราก็ไปเก็บมา มะม่วงหาวมะนาวโหหิว มะกอกฝรั่ง มะม่วง ไหน หม่อนหายไปไหนนะหม่อน หม่อนเก็บกินทุกวันเลยหม่อน อุ้ยน่ากินไหมล่ะ นี่เจอแล้วหม่อน อาหารเสริมภูมิต้านทาน นี่ อุ้ยน่ากินไหมล่ะ ไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ช่วยนิดหน่อย พริกป่น พริกสด ซอยหอมเข้าไป อุ้ย น่ากินใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาไปยั่วๆ เดี๋ยวกินก่อน ชิมก่อนนะ ดูสิ อุ้ย อืม อืม อร่อยมาก ยั่วน้ำลาย อืม อืม อร่อยจริงๆ คลุกๆให้เข้ากัน น้ำปลาร้า ที่บ้านนี่ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้เลยนะ เป็นอะไรที่แบบ เรากินแทน น้ำปลา เฮ้ย เอ้ย อืม ยั่วซะยั่ว ยั่ว ยั่วโมโห <laughs> ยั่ว ยั่ว อื้อ <laughs> ไม่เห็นตอนกินนะ ไม่เป็นไร อืม อืม อร่อยมาก มายั่วแค่นี้นะ <laughs>